อ่าเดี๋ยวเราจะล้างแล้วก็ทำความสะอาดหอยหอมภูเขาที่เราเก็บกันมาเมื่อเช้า
ง่ายนะครับไม่เหมือนพวกหอยเดือนะครับหอยเดื่อเปลือกก็จะบางแล้วก็แตกง่ายนะครับ อันนี้ก็เมือกก็ไม่ค่อยเยอะนะครับแล้วก็รสชาติค่อนข้างที่จะดีกว่าหอยเดื่อนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวจะล้างเอาพวกโคลนพวกเศษพืชเศษหญ้านะครับที่เขากินนะครับนี่นะครับตาม ที่เขากินเมื่อเช้านี้นะครับล้างออกนะครับเพื่อให้ตัวเขาสะอาดนะครับก่อนที่เรา ที่เขากินเมื่อเช้านี้นะครับล้างออกนะครับเพื่อให้ตัวเขาสะอาดนะครับก่อนที่เรา
อ่าเดี๋ยวเราจะล้างแล้วก็ทำความสะอาดหอยหอมภูเขาที่เราเก็บกันมาเมื่อเช้า
ประมาณสัก สามสี่ กิโลน่าจะได้นะครับก็ได้หอยเดื่อตัวใหญ่ๆมาสองตัวนะครับ นะครับ นะครับแต่เราก็เก็บไปให้คนที่เขากินนะครับเพื่อเอาไปฝากเขานะครับนะครับ ก็ตัวใหญ่ๆครับสองตัวนะครับหอยเดื่อครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะล้างแล้วก็ทำความสะอาดหอยหอมภูเขาที่เราเก็บกันมาเมื่อเช้า
นะครับแต่เราก็เก็บไปให้คนที่เขากินนะครับเพื่อเอาไปฝากเขานะครับนะครับ ก็ตัวใหญ่ๆครับสองตัวนะครับหอยเดื่อครับ ผม ประมาณสัก สามสี่ กิโลน่าจะได้นะครับก็ได้หอยเดื่อตัวใหญ่ๆมาสองตัวนะครับ นะครับ อันนี้หอยเดื่อนะครับ อันนี้ หอยเฮี้ยนะครับหรือหอยหอมภูเขานะครับนะครับ ก็ เดี๋ยวจะล้างเอาพวกโคลนพวกเศษพืชเศษหญ้านะครับที่เขากินนะครับนี่นะครับตามอานะครับ หรือวันไหนที่ฝนรินนะครับฝนรินตั้งแต่เช้านะครับเขาก็จะออกมา อันนี้หอยเดื่อนะครับ อันนี้ หอยเฮี้ยนะครับหรือหอยหอมภูเขานะครับนะครับ ก็ ประมาณสัก สามสี่ กิโลน่าจะได้นะครับก็ได้หอยเดื่อตัวใหญ่ๆมาสองตัวนะครับ นะครับ นะครับ แต่เราก็เก็บไปให้คนที่เขากินนะครับ เพื่อเอาไปฝากเขานะครับนะครับ ก็ตัวใหญ่ๆครับสองตัวนะครับหอยเดื่อครับ นะครับสำหรับหอย หอมภูเขานะครับ หรือหอยเฮี้ยนะครับ ที่ชาวบ้านเขาเรียกกันนะครับ ผม อันนี้ก็จะเป็นหอยหอมภูเขานะครับ หรือว่าหอยเฮี้ยนะครับ ที่ชาวบ้านคนในท้องที่เขาเรียกกันนะครับ ก็จะมีฝาปิดนะครับ นี่เราก็ เขาจะมีฝาปิดนะครับ แต่เราก็เก็บไปให้คนที่เขากินนะครับ เพื่อเอาไปฝากเขานะครับนะครับ ก็ตัวใหญ่ๆครับสองตัวนะครับ หอยเดื่อครับ นะครับนี่ครับแล้วก็เปลือกค่อนข้างที่จะหนานะครับนะครับ เปลือก ค่อนข้างที่จะหนานะครับ ไม่แตก จากที่ซ่อนตัวนะครับ เพื่อมารับน้ำฝนแล้วก็หากินเศษพืชเศษหญ้านะครับ นี่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะหาง่าย ที่เขากินเมื่อเช้านี้นะครับ ล้างออกนะครับ เพื่อให้ตัวเขาสะอาดนะครับ ก่อนที่เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ แต่เราไปดูใกล้ๆกันครับ นี่นะครับ นี่ก็คือหอยหอมภูเขานะครับ ที่เรามาหากันในวันนี้นะครับ ก็ได้ค่อนข้างที่จะหาเยอะนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหอยหอมภูเขานะครับ หรือว่าหอยเฮี้ยนะครับ ที่ชาวบ้านคนในท้องที่เขาเรียกกันนะครับ ก็จะมีฝาปิดนะครับ นี่เราก็ เขาจะมีฝาปิด เราจะเอาไปทำอาหารนะครับ อ่าตอนนี้นะครับเราก็ล้างแล้วก็ทำความสะอาดหอยหอมภูเขากันล้างแล้วก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับพร้อมที่จะเอาไปต้มแล้วก็ไปทำอ่าเมนู อันนี้หอยเดือนะครับ อันนี้ หอยเฮี้ยนะครับหรือหอยหอมภูเขานะครับนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นหอยหอมภูเขานะครับหรือว่าหอยเฮี้ยนะครับที่ชาวบ้านคนในท้องที่เขาเรียกกันนะครับก็จะมีฝาปิดนะครับนี่เราก็ เขาจะมีฝาปิดนะครับนี่ครับแล้วก็เปลือกค่อนข้างที่จะหนานะครับนะครับเปลือก ค่อนข้างที่จะหนานะครับไม่แตก ประมาณสัก สามสี่ กิโลน่าจะได้นะครับก็ได้หอยเดือตัวใหญ่ๆมาสองตัวนะครับ นะครับ อันนี้หอยเดือนะครับ อันนี้ หอยเฮี้ยนะครับหรือหอยหอมภูเขานะครับนะครับ ก็ ต่างๆกันได้แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเก็บหอยหอมภูเขานะครับใส่ถุงแล้วก็จะได้พักผ่อนนะครับเล่นน้ำอาบน้ำอาบท่ากันอ่าบริเวณนี้นะครับ นะครับแต่เราก็เก็บไปให้คนที่เขากินนะครับเพื่อเอาไปฝากเขานะครับนะครับ ก็ตัวใหญ่ๆครับสองตัวนะครับหอยเดือครับ เดี๋ยวจะล้างเอาพวกโคลนพวกเศษพืชเศษหญ้านะครับที่เขากินนะครับนี่นะครับตามนะครับแต่เราก็เก็บไปให้คนที่เขากินนะครับเพื่อเอาไปฝากเขานะครับนะครับ ก็ตัวใหญ่ๆครับสองตัวนะครับหอยเดือครับ เวลาเราต้มสุกเราก็จะมีกลิ่นหอมนะของพวกดินภูเขานะครับพวกเศษพืชเศษหญ้านะครับของอ่าในป่านะครับก็จะมีกลิ่นหอมนะครับนี่นะครับต่างๆกันได้แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเก็บหอยหอมภูเขานะครับใส่ถุงแล้วก็จะได้พักผ่อนนะครับเล่นน้ำอาบน้ำอาบท่ากันอ่าบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวจะล้างเอาพวกโคลนพวกเศษพืชเศษหญ้านะครับที่เขากินนะครับนี่นะครับตาม อ่าเดี๋ยวเราจะล้างแล้วก็ทำความสะอาดหอยหอมภูเขาที่เราเก็บกันมาเมื่อเช้านะครับสำหรับหอย หอมภูเขานะครับหรือหอยเฮี้ยนะครับที่ชาวบ้านเขาเรียกกันนะครับ เวลาเราต้มสุกแล้วก็จะมีกลิ่นหอมนะของพวกดินภูเขานะครับ พวกเศษพืชเศษหญ้านะครับของอ่าในป่านะครับ ก็จะมีกลิ่นหอมนะครับนี่นะครับ ประมาณสักสามสี่กิโลน่าจะได้นะครับก็ได้หอยเดือตัวใหญ่ๆมาสองตัวนะครับ นะครับ ผม มานะครับ หรือวันไหนที่ฝนรินนะครับฝนรินตั้งแต่เช้านะครับเขาก็จะออกมา
อ่าบริเวณตรงนี้นะครับอ่าหลังจากนั้นเราก็จะได้พักผ่อนแล้วก็อาบน้ำอาบท่ากันนะครับ บริเวณอ่า วังน้ำด้านล่างนี้นะครับผม